วันนี้โรงเรียนโดมของเราจะ จัดกิจกรรมเดินทางไกลของลูกเสือสำรองนะคะ ตอนนี้นะคะคุณณัฐพงศ์ อาเคล่าของ ลูกเสือสำรองโรงเรียนโดมนะคะได้ ทำพิธีแกรนฮาวอยู่นะคะ อ่าเริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ
พี่ถ้าโดนหัวบอกพี่ด้วย เองมันพี่เสียงเลย
น่ารักนะ โอ้โหแม่เสือตัวจริงนะเนี่ย
ไอ้ว่ามา
อืมอ่ะมอสเต็มที่เลยมอสอุตวัน เก้า พี่แท้งโอ้โห มังกรน้องพอสเสื้อในกางเกงด้วยครับสุดหล่อสองคนเนี่ย
ถ่ายรูป
ครับหล่อจริงๆลูกเสือหล่อลูกเสือหล่อโอมีไหนพัมคอ
พี่เมื่อกี้ทำนี้ โอ้ตอนนี้พวกโอ๊คกำลังจะไปล่าจระเข้เคแมนหรือไม่ก็ไอไอลิจิเตอร์
อืม โอ้โล
เคแมน
โอ้โห
ลื่นลงไปล่าเคแมน นั่นคือเคเตอร์บอร์ด
สวัสดีด้วยลูกๆทั้งหลายสวัสดีค่ะด้วย
คนนี้เป็นครูเหรอทำไมตัวใหญ่กว่าเขา โอ้ยลูกเสือพรามนี่ ดูว่าแท็ก โอ้ยพุนปลิ้นเลย นะครับ เอานะครับนี่ลูกหลานบรรพบุรุษภูมิปูนนะครับ มีคนตัวเล็กที่สุดนะครับ ระวังเข้าห้องน้ำจะหลุดไปในชักโครกนะ
ระวังห้องน้ำจะหลุดไปในชักโครก
ครับผม ครับฐานต่อไปเราก็จะเป็นกิจกรรมด้านหน้าปราสาทนะครับนั่นก็คือการสักการะองค์ปราสาทการเข้ามาที่ปราสาทภูมิปูนนะครับปราสาทภูมิปูนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ปราสาทภูมิปูนและวิถีชีวิตของคนภูมิปูนครับครับผมชื่อนายทศแม่นผลครับเป็นวิทยากรท้องถิ่นนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ฐานเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ของภูมิปูนนะครับโดยมีวิถีชีวิตชุมชนนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นฐานตำข้าวเปลือก แบบโบราณ ขนมไทย ขนมของชุมชนเขมร และดูพิพิธภัณฑ์ของปราสาทภูมิปูน ฟังประวัติโดยย่อของภูมิปูนเสร็จแล้วชมบริบทนั่นคือระบบชลประทานโบราณที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะครับ ในยุคของภูมิปูนนะครับซึ่งไม่มีที่ไหนที่มีระบบชลประทานทันสมัยเท่ากับภูมิปูนที่นี่นะครับในเมื่อ พันกว่าปีที่แล้วนะครับนี่คือนี่คือจุดสำคัญของการเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับวิถีชีวิตของชุมชนภูมิปูนนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนครับตอนที่เราจะได้เรียนรู้นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเราจะได้สักการะองค์ปราสาทซึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะครับ คุณครูครับจัดตัวแทนเข้ามานะครับ กลุ่มละหนึ่งคน
อาเคนละ
ฉะนั้นนะครับนักเรียนที่อยู่ด้านหลังนะครับห้ามห้าม ห้ามเล่นนะครับต้องอยู่ในระเบียบห้ามคุยกันเสียงดังนะลูกฟังและก็อยู่ในความเงียบฟังเฉพาะคณะวิทยากรนะครับสิ่งที่เร้นลับเรามองไม่เห็นลูก อันหนึ่งตรงนี้น่ะไม่ใช่ไม้เรียวคุณครูจะเป็นศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ ตัวแทนของเราและก็คณะคุณครูกำลังสักการะปราสาททุกคนพนมมือลูก พนมมือจะขอพรลูกอยากได้อะไร นะครับลูกอยากได้อะไรอยากเรียนเก่งๆโตไปอยากเป็นตำรวจเป็นทหารพยาบาลคุณหมอและอธิษฐานเอาลูกตรงนี้เขาประสบความสำเร็จมาหลายคนแล้วนะที่เขามาขอพรที่นี่นะลูก หลังจากวิหารขอพรแล้วก็ไปปักที่จุดผาพุ่มนะครับ ตรงนี้เป็น จุดที่เรา มนุษย์ยุคภูมิปูนคนภูมิปูนหลังๆนะครับสร้าง เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับด้านหน้าจริงๆแล้วกรมศิลป์ นะครับ อันนี้ก็คือเป็น อ่าอันนี้ไม่ใช่การแสดงนะครับเป็นการ เป็นที่ เราสักการะบูชาจริงๆนะครับแม้แต่คนภูมิปูนเองนะครับ ในวันที่ห้า ที่หกนี้นะครับก็เป็นพิธีทำบุญประจำหมู่บ้านนะครับ ซึ่งลูกหลานคนภูมิปูนนะครับก็จะต้องได้ การลงเนี่ย ครับก็เป็นพิธีทำบุญประจำหมู่บ้านนะครับ ซึ่งลูกหลานคนภูมิปูนนะครับก็จะต้องได้ การลง